สวัสดีครับ ผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าเช้าวันอาทิตย์ มาพร้อมกับลมหนาว พากันมาขุดจิล้อจิโป่มพี่น้อง
<laughs>
เพราะว่าเพิ่น ใกล้หมดฤดูแล้วลมหนาวมาแล้วภาคใต้หมดฝนก็มีลมหนาวแล้ว
แม่นจ้ะ มาหาคุดจิโร่จิโป่มแช่ฟิตไว้พี่น้อง มันจะหมดฤดูแล้ว
ดูแรก
ดูแลมือในให้บอกเคนคุดพี่น้องเบิ่ง เอตันเดอร์ ไปแล้ว ไปแล้ว
ดูแรกนะ
ไปแล้ว เพื่อนว่ายามนี้มันจะเข้าคู่เลย โอ้ใส่เดือนเยอะเนาะ
ดินดี อืม
เห็นแล้วนะ
เห็นตูดแล้วนะ
เห็นตูดแล้วนะ เห็นก้นแล้ว
นี่ไง
ตัวแรก ตัวแรก
ตัวแรก อืมมีกี่ตัว
คู่เนี้ย
ตัวเดียวสติก
ตัวเดียว
โอ้ตัวเล็ก
เอาโถมบัดนี้
เด็กๆก็มาช่วยกันวันนี้
เมื่อวานนี่ ตกบุ้งฝนอยู่นี่ รู้จักร่องรอยบ่ตกเนาะ
ตก
ต้องดูดีๆ มันจะเบิ่งยากเนี่ยจ้ะ เพราะว่า ฝน รูนี่เปิดแล้ว เดินหาเดินหา ไปดูเด็กๆด้วย
ลมหนาวพัดวอยวอย
ได้กี่ตัวแล้วเด็กๆ
ตัวนึง
ได้หนึ่ง
โอ้ได้สองตัวแล้ว
ตัวหนึ่งแล้ว
ตั้งตัวหนึ่ง
บางบางตัวก็ตื้น บางตัวก็ลึก น้องเน็ตเจอตื้นหรือลึก
ดึก
เจอลึก <laughs> น้องอนาคตได้ไหมลูก อ่า ถึงแล้ว
เลย
อ่า
หนูก็ตาย
สาวๆมาช่วยขุดจิล้อจิโปม
ขวยเปิด ขวยเปิด
มองคนขุด ข้างทางที่รถผ่านมา พากันขับผ่านมาเมื่อกี้นี่แห้ง รอยคนขุดเต็มเลย พี่น้อง เดี๋ยวหารูหาคุยหาคุยช่วยบอกเคนก่อน
เจออีกแล้ว อุ๊ยอุ๊ย
ลึกหรือตื้นมาลุ้นกัน
ทางไปเลยเถอะสติ๊ก ฮึ
เห็นแล้ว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 
ฮึฮึเห็นไหมเห็นไหมค่อยๆแบบนี้ เห็นไหมเขาก็ค่อยๆแซะลง เอา นี่ไง ตรงนี้นะ อึ๊บ
ตัวเดียวหรือเข้าคู่
ตรงนี้ ตัวเดียวสติ๊ก
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวจ้ะ
จุ่มกันอยู่
แสดงว่ามันหลาย
ระวังเสียมตีหัวกันเด้อจุ่มกันอยู่ฮะ
แสดงว่ามันหลายแน่เลย โดยความสวย
นี่เดี๋ยวบอกเคนบ่แม่นบ่นี่สติ๊กบ่แม่นนะ แม่นหรือบ่แม่นเนาะ
ขวยที่เดือนบะ
อ๋อขวยอันนี้
ขวยแมงซอน
แมงกะซอน ไป สอดส่องสายตาหา เบิ่งดีๆแล้วบางทีมันก็ลี่อยู่ป่าหญ้าเด้
ตัวเดียว
ขุดมาเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ได้เกือบสิบตัวแล้วสติ๊กก็ไปช่วยขุดได้สองตัว เลือกถ่ายตรงที่ว่ามันมี รูติดๆกันให้พี่น้องเบิ่งจ้ะนี่เดี๋ยวบอกเคน จ้ะแล้วก็ตรงนั้นอีก
นี่กันเนาะ
จ้า
ดูไปทางไหนเปิดก่อน
ไปทางพุ้นนั่นแหละ มันบินไปแล้ว นี่ตรงนี้นั่นแหละ มันไปเลย
ไปอีกเลย
<laughs> ลบเอาเด้อพี่น้องดินเด้อ โอเคอย่าเซ็ตใส่แห้งไร
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นก้นขึ้นละ ออกมาเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ย ดี ตัวเดียว
ตัวเดียว
อุ้ย
อุ้ยห้องพร้อม
ดูมันก็ยังไปเลย
หืม
ตัวเดียว
ตัวเดียวผม บางคนเพิ่นมาคุดเพิ่นบ่ถมเนาะ บ่แม่นบอกเคนสติ๊กเด้อหั่นเด้อ บอกเคนสติ๊กสิถมเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่อีกหูนึง
บอกเคนเหยียบอยู่นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้ ลี่
<laughs> นี่อยู่
ไปทางที่แถวที่
ถ้าเจอหากปาล์มเลยโยม เสียมบคมเลย
ไง
นี่ไง
ไง
เจอตัวแล้ว
<laughs> เจอแล้วอยู่บลึก
อยู่บุลึกเลยเกือบไหมล่ะ เกือบไหม
เกือบเกือบ
โอ้ยืนยังบ่เจอตัวเข้าคู่เลยเนาะ
เหมือนเหมือนหากปาล์มหรือยังไม่รู้อะแค่อย่างเมื่อกี้เนี่ย
รากปาล์มรากปาล์ม
นี่ดูกัน
รากปาล์มจ้ะ
นี่ไง
ดูแม่น โอ้ยรากปาล์ม <laughs> โอเคยังสงสัยอยู่
รากปาล์มอยู่ที่
รากปาล์ม เด็กๆกะ แยกกันไป ไป หากันต่อเราติ๊กกะเพิ่งถอดถุงมือ อันนี้ครับมันเปิดแล้วนี่เนาะ
เปิดแล้วจ้ะ
ดูแบบนี้ พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกว่าให้ไต้เอาตอนกลางคืน ไต้
แต่คืนมันจะได้แต่ตัวผู้
กลางคืนจะได้แต่ตัวผู้จะออกมาห้องไหมแน่
นี่
นี่นี่บอกเคส บวกกับ กลางคืนกับบอกกล้ามาพี่น้อง เพิ่นว่าแถวนี้เพิ่นเจอผีซินเพิ่นนะ <laughs> คือคู่กันละ พี่น้อง ผีซิน ถ้าเป็นบ้านเฮาถ้าเป็นบ้านอีสานอีสานเฮาก็ผีเป้าผีโพง ถ้าภาษากลางอะผีกระสือฮันวะ
จ้ะ ให้เป็นไง
<laughs> บ่แม่นดอกบ่บ่โอ้ยนี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้
บ่ค่อยมาใต้ดอกจากกลางคืนขุดเอา กลางเว้นมันได้ตัวเมียนำ
ยันผีชิน
ยันผีซิน มันเป็นออกแสง มันมีแสงอะนะพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องคนไทยคนไทยเป็นผีชินเลยนะ
เนาะมันจะมีแสงเป็นดวงไฟพี่น้องว่าง่ายๆกับประมาณนั้นแหละจ้ะ
ผีชิน เพิ่นว่า
เพิ่นเคยคนแถวนี้เพิ่นเคยมาหาเลย เพิ่นเจอ เจอผี
ผีชิน
ผีซินอันนี้แม่นบอก
มันออกเลยสติ๊ก
มันออกแล้วบอก โอเคมันนะพี่ดู สติ๊กว่า เราก็ออกไปทางทาง
นี่ไง
เออนี่ของแท้
มันก็ออก
ของแท้แน่นอน ยังไง
<laughs>
เลี้ยวตามเลี้ยวตาม เออจะเจอของอาหารเพิ่น
เออ
เอาใบไม้มากิน เบิ้ลขึ้นไปข้างบนบ่
บอกตันเลยอ่ะ ลึกแท้
บางรูบาง บางรูก็ลึกบางรูก็ตื้นเนาะ ไปเลย
จะทางไหน อุ๊
ถึงแล้ว
อุ๊
ดีดมือนะ
ดีดดีดมือแล้ว มันติดส่วนมากมันจะติด
รากปาล์ม
รากปลานี่ไง
ด
นี่
ี
มันดีดมือแล้ว
อาหารตามฤดูกาล นักร้องใต้ดินพี่น้องบางคนบอก บ้านสติ๊กก็เอิ้นอิเจโร่ ภาษาเหนือจิกุ่ง บางอีสานเฮาบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นจิโป่มบางพื้นที่ก็เอิ้นจิโร่ เอิ้นบ่คือกันแต่โอ้ยนี่เดี๋ยวบ่เคสสอง
จากกลางจิ้งหรีดแบบ
น่าจะแม่น <laughs> สองเลือกเอาเลย
เอา เอาหรือกัน
ตามฤดูกาลจ้ะหมดหน้านี่ก็บ่ได้กินแล้วเด้อ
หมดนี่ก็ ไข่มดแดงแล้วบัดนี้เนาะ
หลังหลังปีใหม่ก็ไข่มดแดง
หลังปีใหม่ไข่มดแดง
ตามฤดูกาล
ก็เฉียงลงไปแบบนั้น
คือลึกเท่าล่ะ
จะได้จะได้
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
จะได้จะได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเพิ่น ถีบดินออกมาแล้ว
นี่
มันสองบ่
เก่ง สองตัวสติ๊ก
อันดี
สองตัวแล้ว
ลูกแรกลูกแรกยังอีกตัวจะเห็นปีกอยู่
อีกตัวนึง เออได้ดีแล้ว
เขาคู่ สิบรูเจอสักรูกันยังดี
ไง
เมื่อวานนี่เจอเขาคู่หลาย โอ้ลมหนาวโวยโวยมื้อนี้อากาศหนาวเด้อจ้ะ
อากาศหนาวลมหนาวพัดแต่เช้าเลยวันนี้ น่าจะหมดฝนแล้วป่ะสติ๊กเลยจังไหน
น่าจะ โอ้ให้เบิดให้แน่มาโพดโพปีนี้ อ่วมเลยในรอบสี่สิบปีณนครศรีอะไรอ่วมนัก
ฝนหลาย
เทือกเขา ไหลลงมาจากเขานะบอกเคในข่าวนะ
อืม
บ้านพี่น้องทางนครศรีโอ้ยบวมเลยปีนี้ อืมพี่น้อง
อ๋อตกเสียงลม
เสียงลมพัดใบปาล์ม
ลมแห้งพร้อมมือ
เด้ถึงก้นแล้ว เนี่ยระวังระวังโอ้ยโดดโดดโดดโด้ด
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียวแต่ดู
อ่า
แป๊บเดียว
นี่พุดบุกี่นาทีจ้ะ เอาละ ไปบัดนี้สติ๊กสีซอยเบาเคนคุดก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะหน่อยจังถ่ายพี่น้องมึงอีกเนาะอย่าตื่นเด้อถ่ายอีกทีเกือบเต็มขวดพุ่นน่า
หลายคนคุด
หลายคนคุด <laughs> จ้าไป
เด็กๆก็มา
เดี๋ยวสติ๊กไปช่วยคุดก่อนจ้ะ มาดูลีลา ดาขุดจิโป่ม
มันมีแต่ฮากปาล์ม
ขุดไปเลย
มันบ่ขาด
ขุดไป นั่นแหละ โอ้ถึงแล้วมั้งนะอันนี้ถึงแล้ว
เหลือเซ็ตมับเนาะ
<laughs>
หัวขาดละ
เกือบหัวขาด
หัวขาด นี่ฝาท่ออยู่ในโคนเลย
ได้ยัง
ได้อยู่ตรง
เด
โอ้
้
ชอบโคตร
ผมแบบนี้
เว้ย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 
ของพ่อดู
อืม มันแบบโอ้ยยังผมแห้งเลย
ยัง
ปลาถ้าสามสี่หูลงมา
ดูบนดูบนนั่นดูปวก นั่นแหละ ที่เราจิปุ่มนี่มันฉลาดมันชอบเอ็ดน้ำ
พวกเหรอ
ปวกหรือว่า แม่นบ่
มันเข้าไปอีกแล้ว อ๋อมันมีตัวนึง
นั่นไงนั่นไงโดดออกมาแล้วบอก
มีตัวนึงสติ๊ก
เอามีอีกตัวนึงบอก
มีตัวนึง
นั่นก็มีสองตัวเลย
มีตัวนึงมีขามันเข้าไปนิดเดียว
นั่นก็อยู่สองเลย
ไง
สองอีหลี
ดี
ตัวใหญ่ขนาดเลย
เห็นมันเข้าไปอยู่
<laughs>
อืม
สองตัว
คุ้มคุ้มเออนี่
ไปไปเบิ่งเด็กๆบัน ระหว่างเดินนี่ก็ต้อง เบิ่งซ้อย บอกเคนนำถ้าเจอก็เอิ้น
โอ้ยขาหลุดเลย
ช่วยกันคุดช่วยกันคุด
ขาเราเจ็บ มันน้อยลงน้อยลงเหรอพ่อ
นี่ไงเสร็จแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว บางรูก็ตื้นบางรูก็ลึกเนาะ
ชึบ อืม
ตัวใหญ่เหรอ
อืมอืม
ตัวใหญ่ดี เดินหน้าเต็มกำลัง อันนี้แม่นบอกบอกเก่ง บอกแม่น ปุ๋ยขี้กระเดือน ลมหนาวโวยโวยบ้านเฮาเนาะ หากบเขาไงเนาะพี่น้องเนาะ มูนกบ อยู่ใต้นี่บ่มีเด้อกบเขาไง จักมันไปอยู่ลี่อยู่ใส่เนาะกบนี่เนาะ
ที่ตาม
ภาคใต้นี่
ป่า
มันก็อาจสิเข้าไงแต่มันเข้าแบบนี้เฮาอย่าไปเสี่ยงพี่น้องเฮาสิบ่
เข้าตามป่าทำบ่รู้
เฮาสิบ่ได้เจอแต่กบเด้ สิเจองูพร้อม บ้านเฮาอยู่ในเต็นเฟืองในนา ถึงแล้วถึงแล้วแม่นบ่ฮะ
ลูกคือ
กบงคือ
เป็นลูกไปอีก
แยกเป็นสองบ่
ตัวเดียว ไปทางนี้
อืม
โอ้โห อยู่ไหน
พุ่นพุ่นไปอีก เด
โอเค้ เดี๋ยว
ถึงแล้ว
เห็นตอนนั้น แต่ว่ามันบอกมันเด็ดมันออกเพราะว่าก็มันบอกควานพอมันนะมันบอกก็หาเขาบอก
เล่หัวขาดเลยตื้นเกินไป
<laughs>
นี่ไง พลาสติกหัวขาดเลยจริงๆ
ไป เป็นผีหัวขาดไปแล้ว นี่ไงเบาเคนมา
เพิ่งซัดลงไปเดี๋ยวถึงเลย หัวขาดเลย
หัวขาดเลยน้องอันดาเด้
เป็นคนจริง
น้องอันดาเด้
ใช่สติ๊กมันยังบอกไม่ตายเลยเอาโทษหัวมันเลย
เอาเลยเอาเลย
มาถึงแล้ว
จะได้เอาโลด
เอ๊ะ
เจอแล้ว
โอ้ว้าสติ๊กมันเข้าไปในหูคือเก่าแล้ว
นี่
นี่เป็นหัว
น้องน้องนาวไม่ใช่ ดีแต่มันแปลนจากพี่น้อง
มาปุ๊บ
พอดีคุดดินกับคุดง่าย
ให้ขี้ดินเต็มมือเลย
คิดง่าย
ดินกับคุดง่ายพื้นที่ก็แปลนนำโบลกจ้ะ
ใช่
นี่ไง
มองเห็นง่าย
นี่ไง
นี่ไง
อ่า
แอปเปิลมาเข้าไปกิน
ติดติดกันเลย
กี่ตัวเนี่ย
ติดติดกันเลย ช่วยกันช่วยกัน
เจอแล้ว
<laughs> นั่งท่าเลยอันดา
อืม
เอาโลดเอาที่สบายใจเลย
น้อย
นั่งไงใดก็ได้
ไม่ให้ใครเดือดร้อน
นั่งไงไหนก็ได้
มีอีกไหมอะดอ
เอาที่สบายเลย
นอนเลยนะนอนลงเลย ไม่ต้องนั่ง
อ้อมไปทางพุ่นมีเนี่ย อืม
ข่าวนะเพื่อนกว่าเพื่อนแล้ว
เนียน
เจอแต่น้องเน็ต
อ๋อชอบหอย
มันแบบมันเลี้ยวเข้าไปแบบนี้แต่ว่าด่างมันรุดลัดรุดลัดเดี๋ยวมันเอายาก
เออซูนก้นมันอยู่แม่นบ่
หอยนี่คือโพดโพแท้
มันอยู่สอง
ลึก ไงกันเนาะ ทางไหน โอ้
บ่แม่นตัวค่ะโอเค ลูกหลาน สติ๊กขุดเป็นคู่คนเด้อหาอยู่หากินเป็นคู่คน โอ้ถึงแล้ว เป็นหลังไวๆแล้วนั่นแหละ
ตัวข่อยใหญ่ๆแบบนี้ตัวเดียวนี่บ่ ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้
เขาเก่งอ่ะเขาขยันขุดดิน ได้เยอะแล้วได้ มาแป๊บเดียวจ้ะ อ่ะเดี๋ยวสติ๊กไปซอยขุดอีกก่อนจ้ะ ขุดมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เต็มขวดแล้ว ช่วยกันขุดมาโอ้เอาเรื่องอยู่ได้พี่น้อง มือพอได้แดงอยู่ได้ ขนาดใส่ถุงมือได้นี่เห็นดิตื้นๆถึงแล้ว เด็กๆไปรอที่รถแล้ว เหนื่อยแล้ว
ตัวเดียว
นี่ ข่อยนึ่งติดๆกันเลยนี่พ่อพี่ นี่ เราต้องสังเกตดีๆจ้ะ เสียมมีส่วนสำคัญเด้อ เสียมคมนี่
โอ้
ขุดม้วน
แยกหลายหูแท้ โอ้หลายหู
หูใดเป็นหูนี่บ่
เดี๋ยว หูตันละ ต้องหูนี้
ข่อยก็หลายหลายนี่ถึงแล้ว ติดติดกันเลยตื้นพร้อมจ้ะ เทิบมาอีกน้อยนึงค่ะตื้นแรกๆที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งหันยังมีลึกมีตื้นโอเคใช้ตามทางค่ะ นี่จ้ะบลุงหูเดียวกันหรือบ่นี่ บ่แม่นบ่
แบบนี้
บ่แม่นบ่นี่ใช่ไหม พุดแถวนี้แล้วก็พอแล้วจ้ะ เต็มแล้ว เต็ม ขวดแล้ว
นะทุก คงใหญ่แท้
อาหาร สองตัวคือตื้นตัวนี้คือ บ่ตื้นไปไหนแล้ว
มาทางพี่
เห็นอยู่บ่เคน
นี่คือขี้มันอยู่
ไม่ได้ขอยืนอยู่นะ
ยังไปอีกอยู่ อ่าที่เห็น
โอ้เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
อ๋อตัวกับตัวเดียวนี่ คืออยู่ลึกแท้ ฮึบ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
นี่มันติดกัน สามข่อยเลยนี่ มันจะแม่นบ่นี่บอกเคน โอ้ยแม่นอีหลีนี่นี่นี่ สี่ข่อย บ่ บ่ต้องแทบจะบ่ต้องย้ายที่เลยจ้ะ ออมแอมอยู่ข้างๆรถนี่แหละ หมู่บ้าน อีจิโปมจิโร่ หลายอีหลี มีสองอีกแล้ว
อืม สองอีกแล้ว นี่ก่อน นี่ดิ
นี่เลือกถือ นี่ เต็มขวด เต็มแก๊กๆเลยเด้อ
นี่ไปก็คือมันมีอะไรเนาะ
หกใหญ่กว่าขวดเมื่อวานเนี่ยเนาะขวดนี้เนาะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
เมื่อวานนี่ขวดลิตรเท่าไหร่ โบโบลิตร
ขวดน้อยๆเก้าเก้า
เก้าเก้าแต่ท่านก็ยัง แบบสองร้อยกว่าโตพอจ้ะอันนี้ให้ยันขวดนี่ สามร้อย อยู่อยู่บุ
หลายครับ
อีหลี นี่นี่ก็มี
เปิดกระบอก
ยังยังน้องนาวโอ้โดนขุดยากหก น้องอดาน้องเน็ต ถ่ายอยู่รถแหละ
อืม
อะ พุดดูนี่แหละก็ พาพี่น้องเมือแล้วจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งของเด็กๆนำว่าเด็กๆหันได้หน่อยได้หลายสำใด อันนี้หันบอกเคสติ๊กคุดซอยกันจะขวดนี่บ่นานจ้ะ หมุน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  ตามบอกเคนแยกสองเด้อบอกเคน นั่นละ
อืม
เดี๋ยวรถกะ จอดอยู่ใกล้ๆนี้จ้ะ
ชิบ
ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว อืม
คนหน้าเขาคุดตอนบ่ได้ถ่ายมีแต่เจอสองเจอสองเนาะ ปัดตั้งใจถ่ายพี่น้องเบิ่งเจอแต่ตัวเดียว
นี่ดิ นี่
โอ้
ของเขาก็ได้หน่อย
<laughs> ของใครเนี่ย
ด้า
<laughs>
รวมกันได้ขวดหนึ่งพอได้ฮะ
แม่นเกือบเต็มขวดของเด็กๆกะ นี่ของเรา
หลายโยมือนึง
ผลงานมือนี่
วันนี้ก็สิพากันเมื่อแล้วครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า